ถ้าเราได้รู้ก่อนโปรโมทก่อน หรือว่าเราสามารถไปได้ถูกจุดมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดแบรนด์ตัวเองได้ดีขึ้น ชื่อเบสครับผม คืออยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับด้าน
Artlist.io.
marketing อยู่แล้วด้วย อยากโปรโมทแบรนด์ตัวเอง แล้วก็ไปหาข้อมูลมา เห็นหลาย ๆ คนก็มีรีวิวเกี่ยวกับ IDM แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีหลักสูตรการสอนที่ค่อนข้าง standard ก็เลยอยากจะลองมาเรียนปูพื้นฐานกับตัวเอง ถ้าไม่ได้มีการทำการโปรโมทออนไลน์อย่างเงี้ยมันจะเป็นการเสียเปรียบคู่แข่งพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราได้รู้ก่อนโปรโมทก่อน
Music licensing reimagined.
หรือว่าเราสามารถไปได้ถูกจุดมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดบริษัทต่อยอดแบรนด์ตัวเองได้ดีขึ้น ก็ถ้ามีใครสนใจเรียนปูพื้นฐานเกี่ยวกับด้านออนไลน์ marketing อะไรเงี้ยผมก็แนะนำที่นี่มีการสอนที่ค่อนข้าง ลงลึกในหลาย ๆ เรื่องครับ ก็ปัจจุบันผมมีทำเป็นโรงงานผลิตอาหาร แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยทำผลิตอาหารหลาย ๆประเภท
Artlist.io.
กลุ่มเส้นเส้นอูด้งเส้นราเมง มีกลุ่มเต้าหู้ และในอนาคตก็อยากจะ expand ไปเป็นกลุ่มน้ำเต้าหู้ครับ มีรับทำ OEM แล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองครับ ชื่อซากุระปัจจุบันขายอยู่ตามท็อปโลตัสบิ๊กซีวิลล่าวูดแลนด์แล้วก็ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับ
IDM Council.